คือคุณแม่อยู่อยู่ที่สงขลานะคะพักพักที่สงขลาทีนี้อาการของคุณแม่คือเป็นเบาหวานความดันหัวใจอัมพฤกษ์อยู่แล้วนะคะคุณแม่เป็นมาสองปีได้แล้วค่ะคือคือแย่ค่ะอ่าคือคุณแม่เรารู้สึกสงสารนะคะเราอยากให้คุณแม่หายทีนี้ ครั้งสุดท้ายคือที่เห็นคุณแม่คือคุณแม่พอเดินได้แล้วนะคะแต่ว่าคือยังยังไม่ไม่ปกติเหมือนบุคคลธรรมดาแต่ว่า เท้าอะค่ะ ตรงข้างซ้ายค่ะตั้งแต่เข่าลงถึงข้างล่างมันจะบวมเป็นสีม่วงอะค่ะแบบสีคล้ำมากเลยค่ะคือคือถ้าเราเราเห็นปั๊บขาสองข้างเราจะรู้ได้ทันทีว่าไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ค่ะแล้วเราเห็นเราเราสังเกตที่แกเดิน พอเตะอะไรแกจะไม่มีความรู้สึกอะค่ะเตะเราบอกว่าเตะแล้วนะแต่แกบอกไม่ได้เตะอะค่ะคือคือคือไม่โดนนะคะจะไม่มีความรู้สึกค่ะเราก็ว่าเออแม่คงคงหนักคงคงจะไม่มีความรู้สึกไอ้ไอ้ตรงนั้นแล้วอะค่ะหาหมอก็คุณคุณหมอบอกว่าให้คุณแม่ทานยาอย่าขาดอะค่ะให้ทานยาแบบทุกวันตามที่คุณหมอสั่งอะค่ะทีนี้ทานมันก็มียาหลายตัวค่ะเพราะมันมีความยาความดันด้วยยา
เบาหวาน
ค่ะยาเบาหวานด้วยค่ะค่ะหัวใจด้วยแล้วคุณหมอบอกว่าหัวใจแม่ก็หนักเลยนะ
ค่ะ
ค่ะไอเราเราก็ไม่เราเราก็ไม่บอกแกว่าว่าว่าคุณหมอว่างี้อะค่ะคือคุณหมอบอกว่าเอออย่าให้อย่าให้อย่าให้ขาดยา
ยายบายอยู่นี่หนึ่งเป็นลมถึงก็นวลเม็ดตั้งตัว ไม่รู้สึกอะไรลูกมาชนเนาะไปดุงดิ้งดุงดิ้งไป ถึงก็เลยลูกจะป้าหลักษาหันใหญ่สงขลาถั่วนะ หาหมอ สงขลาหาครั้งครั้งละห้าร้อยห้าร้อยเป็นมาห้าปีเลย
ได้รู้จักมะโฮก็ให้คุณแม่ทานเป็นคนแรกอ่ะพอพี่ให้ทานไปหนึ่งกล่องพี่ก็เห็นว่า ขามันเริ่มจางสีมันเริ่มแบบจางใกล้จะปกติพี่ก็เลยตัดสินใจว่า สองซองนั่นแหละ เช้าเที่ยงเย็นสองซองวันละสามมื้อเลยค่ะค่ะแล้วมามา เมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์นี้ค่ะไอ้ไอ้ที่ตอนหลังเนี่ยก็เช้าเที่ยงเย็นสองสองสอง ทีนี้ เห็นแล้วว่าที่อยู่กับพี่นั้น คือไม่ได้ทานยาโรงพยาบาลเลย บังเอิญว่าไม่ได้เอายามา คือเกือบเดือนนะคะตอนนี้ไม่ได้ทานค่ะลืมลืมเอามาทีนี้พี่ก็ดูว่าเพราะเพราะพี่อยู่อยู่อยู่ในไข้มันก็ใกล้โรงพยาบาลทีนี้พี่ดูว่าถ้าถ้าแม่ไม่เป็นอะไรก็ลองลองดูที่เออลองลองไม่ทานดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงมั่งใช่ไหม มีอยู่คืนนะคะพอประมาณห้าทุ่มพี่แกมาส่งแกบอกว่าเหนื่อยพี่ก็ตกใจแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นไปแกบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย หายใจไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกพี่ก็ตกใจแล้วพี่ก็บีบมะโฮเข้าไป ในในปากแกเลยค่ะสองซองแล้วก็เอาน้ำให้กินแล้วก็เปิดพัดลมให้ก็นอนปรากฏว่าแกก็นอนหลับไปถึงเช้าก็สบายดีอะค่ะไม่แย่ค่ะแกแกลุกขึ้นมานั่งแต่ว่าพี่ก็พี่ก็กลัวๆเหมือนกันนะคะเพราะแกบอกว่า เหนื่อยเหนื่อยแล้วคือคนนอนหลับอยู่แล้วทำไมต้องแบบลุกขึ้นมาเหนื่อยเออไม่ได้ทำงานอะไรเนี้ยแกก็บอกเหนื่อยเหนื่อยพี่ก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าความที่ตกใจพี่พี่ก็ บีบเข้าไปสองซองเลย
บีบมะโฮเข้าไปเลย
อ่าบีบบีบเข้าไปค่ะแล้วก็ทานน้ำตามเข้าไปแล้วก็เปิดพัดลมให้แล้วก็แกแกก็นอนหลับก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแกก็หลับแกแล้วพอตอนเช้าก็ ก็ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ก็ดีค่ะ
ค่ะ
ถึงกันนี้มาเจอยานี่ดีขึ้นเบาตัว ยายนักอีตายนี่อยากอยากหายลูกการผมยานี่กับยายหายเดินก็บาย
รู้สึกว่า อยากหา
ท่านที่พอเลย อังวันกับสามซอง
สามซอง
อังวันกับสี่ซอง
สี่ซองนะคะพอทานปุ๊บ
พอท่านยาถึงก็ลุงไม่ลุงหยกขึ้นสักผ้าแล้ว
ลุกขึ้นได้เลย
ลุกขึ้นได้เบาตัว
ทำซักผ้าทำงานบ้าน
ซักผ้าหุงข้าวตำเครื่องแกงอะไร
เอ่อ
นี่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 บวมผกนี่พอมากินถึงเคี้ยวแล้วถึงเนี่ยนี่จางลงจางลงเลยความดันหายไปเลยลูก
หายไปเลย
ไม่เที่ยวมึนไม่เที่ยวเปียบเปียบเปียบเที่ยวเจ็บกันไม่มีเลย
แต่ตอนนี้
นี่ไม่เลยไม่เจ็บที่แต่ทานยานี่มาตื่นเช้ามาซักผ้าซักผ้าเอาผ้าไปตากผ้าโอ้ยย่อยย่อยไปทำกับข้าว แกงหุงข้าวอะไรเรียบร้อยคอยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นลูก
ค่ะค่ะ
คนหนักทุกเดือนนะลูกหมอที่หนูก็หนักให้ไปเช็ค หัวใจเช็คเลือดเช็คทุกอย่าง ที่มีถ้าไปเช็คก็ว่าน้ำตาลก็ลด อะไรก็ดีขึ้นยายกินให้เลยนะก็ถามว่ายายไปทานยาอะไรมาอะไร
ดีค่ะเก็บทำโน่นทำนี่ทำแต่กับข้าวอะไรเนี้ยค่ะให้พวกเราทานเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแกแกไม่ค่อยได้ทำแต่ก่อนเพราะแกแกจะมึนหัวมันมีอาการที่ว่าเดินแล้วอาจจะหัวทิ่มได้ก็ไม่ค่อยอยากให้เดินไปไหนค่ะซักผ้าอะไรด้วยค่ะ
ทำปกติเลย
ค่ะทำงานบ้านอยู่ในบ้านนะคะ
แล้ว
ดีค่ะคืออยากให้คุณแม่หายเป็นปกติอะค่ะคือจะให้คุณแม่ทานไปเรื่อยๆไม่ว่าจะสักกี่กล่องแต่ถ้าว่าคุณแม่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนว่าเป็นปกติคือ
คุณแม่สุขภาพ
พี่จะให้ทานไปตลอดถึงถึงปกติแล้ว น้ำตาลอะไรลดลงอะไรปกติจนคุณหมอบอกว่าปกติพี่ก็ให้ทานไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ยังให้ทานอยู่
ยายอยากกลับไปพูดให้เขาฟังให้เขาช่วยกินช่วยให้เขากิน
ว่ายายก็
ยายก็หายยายก็เดินได้
ยาย
ไม่เชื่อนี่ก็ได้เลย
อืมดี
แต่ว่าถ้าไม่พบยานี่ยายตายเพราะยายเจ็บเพราะใจดิ้นดิ้นจะรู้รุนทุราย
ครูรู้สึกดีมากค่ะเหมือนกับเราได้ช่วยคนนะคะ คือคือไม่ใช่เฉพาะแม่นะคะเพราะเพราะว่าได้ช่วยไปคนอื่นด้วยพี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเราได้ช่วยคนรักคนที่เขาเขาพ้นทุกข์อ่ะคือเราจะมีความสุขมากค่ะอย่างน้อยคือว่าบุญอันนั้นเป็นใหญ่หลวงพี่ว่า ถ้ารู้จักมะโฮนะคะ ก็ขอให้ทานเลยค่ะ ขอให้ทานเลยตัวนี้ไม่ว่าใครไม่ว่าทุกคนถึงจะไม่ป่วย ก็ทานไปเลยค่ะ เป็นการแบบสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เราจะได้แบบไม่มีโรคอะค่ะ เราเราจะได้แบบแข็งแรงไปตลอดอะค่ะ ไม่ต้องรอให้เกิดก่อนนะคะ เราทานป้องกันไว้ก่อนเลยค่ะ คือพี่จะบอกพี่เจอใครไม่ว่าถึงไม่ใช่ญาติก็บอกค่ะ ใช่อยากให้คนอื่นหายด้วยค่ะ อยากให้อยากให้คนที่ว่าป่วยอยู่อะค่ะเขาได้มีโอกาสแบบได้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 รับสิ่งที่ดีแล้วก็เขาได้มีความสุขอะค่ะเออมันมันไม่ต้องทรมาน